เอาแล้วคุยอะไรแล้วคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะชนะกูยังชนะกูยังชนะกูยัง
ป๊อกเก้าไอ้เหี้ยป๊อกเก้า
ช่วยชนะกูยังปอกเก้าเหี้ยอะไรมึงปอกเก้าเหี้ยอะไรมึงปอกเก้าเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยรั่ว
ไอ้เหี้ยแพทริกอยู่ไหน
เฮ้ยรู้จักกู เอฟ ซี เอฟ ซี ดิมึง เอฟ ซี ดิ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 รู้จักกูด้วย เอฟ ซี ดิ เอฟ ซี ดิ เอฟ ซี ดิกูปืนหนึ่งนะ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 เอาปืนสองมาจากไหนอ่ะ
เล่นโปร
ซ้ำกูไม่ตายสักทีซ้ำกูไม่ตายสักทีไอ้ควายเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะพูดพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพี่กัปตันอะไรของมึงพี่กัปตันอะไรของมึงไอ้เหี้ยรั่วไอ้เหี้ยรั่ว มึงใครอ่ะมึงชื่ออะไรอ่ะกูยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามมึงเลยควาย
Bradley, I miss you.
เย้ <laughs> เด็กเคียไม่ต้องตัดทิ้งเว้ย <laughs> เย้ เย้ มึงพูดอะไรก็พูดไปรู้ไหมจริงมึงพูดไปทีเจโรเบิร์ตเด็กที่นี่แม่งลูกใครเจ็ดปียังไม่เกิดเพราะอะไรก็พูดไปขุดหลุมฝังศพตัวเองยังไม่รู้ไงกูพูดกันอยู่ตลอดว่าพวกกูไม่เคยทิ้งใครไปถามบิ๊กยาเส้นใหม่ว่าใครกันแน่ที่ทิ้งกูถ้าเกิดมึงรู้ไม่จริงไอเด็กเฮียมึงเงียบไว้กูยังส่งเงินให้มันใช้ลองไปขอสลิปดูมึงด่าอะไรไม่ได้นอกจากด่าเรื่อง mixtape เตะหน้าให้สะบัดมันคิกฟิตกิฟเทปสงสัยว่าเพลงมันฮิตเอาลูกอิดเลยคิดเทปสิบล้านวิวยังไม่มีลูกอี bitch ไอ dickhead <laughs> กูคิดว่าสดแต่เห็นมึงจดเต็มหน้ากระดาษกูแค่ลงมาถุยน้ำลายแต่รับเงินสดกันเหมือนกระดาษไม่สงสัยมึงเลยไอ้เต่าทำไมมึงช้าทั้งอื่นละอาดเพลงกูทำมึงนอนหลอนแดกยาไม่ดูฉลาดอวดเก่งรอบรู้ทั้งที่มึงไม่รู้สักอย่างมึงบอกว่ากูขโมย beat แต่มึงขโมยของพอจับได้หลอนใหญ่หันไปโบยหนอนผู้ใหญ่เขาก็เคยสั่งเขาก็เคยสอนว่าอย่าไปหยิบของของใครถ้าไม่ใช่เจ้าของพี่ยังกูเขาเอ็นดูจะไปอยู่ค่ายมาเมืองใหญ่วางตัวเหมือนจะอยู่ได้ไม่ถึงปีบอกพี่เขาว่าไม่อยากอยู่ไปขออมหวยบ้านนอกกูอยากจะอยู่ให้ได้พี่ฟิกเขาให้โอกาสมึงไปโชว์ด้วยมึงนินทาเขาลับหลังกลับไปโชว์กล้วยยังยืมตังค์เพื่อนกูอยู่ทำเป็นโชว์รวยและเปิดรับงานเว็บพนันพวกกูโชว์ควยทำเป็นเท่เย็ดเคได้แต่กำมัดฮัลโหลพี่มีปวกแดงหรือมากำจัดเม็ดส้มเม็ดแดงไม่มีจำกัดลาบูบูหรือมาทำงานจนโดนบำบัดโพสนิทคนกันเองไม่ได้เท่เลยบอกสร้อยกูโดนกระตุกไม่ได้เท่เลยบอกว่าพวกกูดมเคทำเป็นเท่เลยศิลปินใหญ่ยังเจยังแดกเช่เลย เห็นกูมาเร็วก็อิจฉากูดิ ใครไปก่อใครหน้าหีนี่กูเพื่อนกันทำมาก่อนกูเจ็ดปีแต่ยังไม่มีตังค์ Up to something มึงได้ feat ก่อนพวกกูได้มั้งคนให้โอกาสมึงฉลาดทำโอกาสมันพังและเพื่อนเก่าอาไว้มึงหายไปไหนหมดจอกับบ้านเพื่อนตัวเองความไว้ใจหมดด่าอะไรกูในเพลงจำได้บ้างไหมสรุปใครทิ้งใครกูเริ่มจะงงไปหมด แล้วกูไม่เคยขอมึง feat ในเด็กเฮียมีแต่มือทักมาขอกูไอเด็กเฮียสองศูนย์ห้าอะไรของมึงไอเด็กเฮียกูแค่ออกมาถุยน้ำลายใส่ไม้ยังเลมันขึ้นไป YouTube ที่เจ็ดแล้วเนี่ยผู้ใหญ่เขาโทรมาบอกอย่าไปให้ค่าส่วนน้องกูออกรถใหญ่มาเริ่มไล่ล่านี่พวกกูจะบอกให้มาเริ่มใกล้บ้าเอาไว้ทางชุดที่แม่งใส่ made in China ของปลอม เด็กมันใกล้บ้า คืนสุดท้ายกูไม่ให้ค่ะ ออกไว้ที่แมงสาบ made in China Made in China ของปลอมเลยทั้งตัว made in China Little bitch T W G gang shit no lame shit man No cap Little boy. Yeah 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 ตบเม็ดแซมแลมอยู่ในโพสต์แต่มึงทักมาขอโทษกูในแชท จิกกี้อยากจะเป็นจิกโกเพลงมึงทุก track มีแต่โม boy you so cap ไอเด็กเฮียเด็กกระโปงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตบเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาเด็กปั้นเด็กไข่เด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเลยเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็กซั่วเด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาวหรือเมื่อไหร่โพสต์ด่าคนอื่นไปทั่วมึงรั่วมากใช่ไหมแต่กูหาอะไรเข้าไปอุดเมาเม็ดคิดว่าเท่อัดเพลงยังสะดุดไลฟ์สะดุดพอดเคหน้าเบ้ตัวกระตุกมึงจะจับใครไปโยนทะเลเย็ดแม่กูจะหลุดยืมน้องกูสองหมื่นเอาไปเฟลกใน เอ็ม วี โคตรจะเท่แต่ไม่มีแดกเกาะเขาแดกมาปีปีปีบอกว่าพวกกูกดเด็กแต่เพลงกูทำให้มึงฟรีๆรวยเหมือนเดิมเฮียอะไรขโมยแก้วน้ำมาลีมึงมาบ้านพวกกูทำไมวันนั้นพวกกูน่ะออกไปทัวร์เพื่อนกูถึงในห้านาทีแต่ไม่เห็นหมามันเลยสักตัวถ้าเป็นเก่าในอินเทอร์เน็ตกูรู้ว่าเอาจริงๆมึงกลัวกูยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ากูเจอกูเอามึงชัวร์มึงเดินตามเส้นทางพ่อเดินตามรอยเท้าพ่อกูทำนายเลยอีกไม่นานเดี๋ยวก็ตายไปตามพ่อตัวตลกของวงการกูมอบให้เลยสามนอหนูนาหนูบ้านเหม็นสาบไอ้หนูท่อหาตังค์จะเพลงไม่ได้มึงเลยไปขอทานโดเนทเมียวเมียวเฮียอะไรน่ารำคาญไอเด็กเป็ดดูบุหรี่จัดไปข้างในคอมึงมีแต่สเลตัวละครลับกูไม่สนใจเพราะเรามันคนละเกตคนละเวอยู่กันคนละเวเดินกันคนละทางเพลงกูทำมึงฝันร้ายฝังลงไปในกลางกระบาลดิสกูและวิวเยอะมึงคบผู้ชื่อกูไปอีกนะกูไม่กลัวกันหรอกผีกูคิดบัญชีเหมือนยมบาลไอเด็กเฮียเด็กกระโปงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตบเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาเด็กปั้นเด็กไข่เด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเลยเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็กซั่วเด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาวหรือเมื่อไหร่โพสต์ด่าคนอื่นไปทั่วไอเด็กเฮียเด็กกระโปงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตบเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาเด็กปั้นเด็กไข่เด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเลยเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็กซั่วเด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาวหรือเมื่อไหร่โพสต์ด่าคน
คุยอะไรตัวเดียวกันคุยเลยมึงสัตว์
ไอ้โจรต่ำตมลาบจัดโอ้โห น้องเอ้ย
เป็นเป็นจะฟอร์มจะดิสกับโฟแบงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรของพี่ดูยอดวิวด้วยไอ้เหี้ยสมเพช
เสียงมึงกับเสียงเขา
มันชุบเพียอะไรมึงไอ้สัตว์
แรปเปอร์มันต้องมีกลิ่นตัว ของดิไอ้เหี้ย
ไอ้ฉากูบ้าไอ้ฉากูบ้าไอ้น้องไอ้ฉากูบ้าไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ฉากูบ้าไอ้สัตว์ที่ขากูครบไอ้ฉากูบ้าที่ขากูครบไอ้น้องไอ้ฉากูบ้า
พวกกูนิ่งกว่า
เฮ้ยไอ้เต๋ไอ้เต๋
โง่ไอ้เหี้ยมึงต้องเตะตัดขาแล้วขามึงเตะมึงก็เลยเสียทรงไอ้เหี้ยควาย
กระจอกกระจอก กระจอกไอสัตว์กระจอกกระจอกมากกากมากกากมาก